Women's Talk. Women's Talk.
Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับรายการ Women Talk Talk สนุกสนุกดุดๆรั่วๆค่ะ
ทุกวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ทางช่อง True4U เช่นเคยนะคะ
เราจะนำเสนอสาระความบันเทิงนะคะ สิ่งดีๆ แบบนี้ทุกๆ สัปดาห์เลยค่ะ แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าพี่โบจะพาไป go inter เหรอ
แน่นอนแต่ว่าไม่ได้ go inter แบบธรรมดานะ go inter แบบเลิศๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว go inter แบบเลิศๆเก๋ๆมันอะไรอะ
วันนี้พี่จะพาสาวนักช็อปชาว Women's Talk ไปช็อปในที่ที่ทันสมัยแล้วล้ำสมัยของเกาหลีค่ะ
ที่ไหนอะเกาหลี
เกาหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เมียงดงไง หรือไม่ก็ดงแดมุน หรือไม่ก็ฮงอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮงแด
ไม่ใช่ที่จะพาไปเนี่ย คือแอปกูจุง
แอปกูจุง
เป็นย่านที่ถือว่าทันสมัยวัยรุ่นชอบที่เกาหลี
อ๋อออโตเกะ알았어
นะ ไหนพูดภาษาเกาหลีได้ไหมไปชมกันเลยค่ะในช่วง Talk of the Town ค่ะ
아 진짜 ไม่มีแล้วรู้ได้แค่นี้แหละไปชมกันพร้อมๆกันเลยค่ะในช่วง Talk of the Town ค่ะออโตเกะ
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ เดอปารีผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสไตล์ฝรั่งเศส คุณผู้ชมคะสวัสดีจากเกาหลีค่ะ ถ้าพูดถึงเกาหลีแล้วนะคะ คุณผู้ชมหลายๆคนถ้าเกิดว่าเป็นสาวนักช็อปค่ะช็อปแล้วเราก็คงจะนึกถึง Coex Mall ใช่ไหมคะ แต่หากเป็นวัยรุ่นก็คงนึกถึงเมียนดง หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วอยากจะไป feel แบบเดินตลาดอะไรอย่างนี้ ก็คงจะนึกถึงนำแดมุนทงแดมุนใช่ไหมคะ แต่สำหรับโบค่ะคุณผู้ชมไม่ค่ะไม่ค่ะโบไม่ไปที่นั่นเลยนะคะ โบเลือกที่จะมาที่นี่ที่แอปกูจุงค่ะ คุณผู้ชมก็งง เอ๊ะแอปกูจุง แอปกูจุงงี้หรือเปล่าไม่ใช่นะ ไม่ไพเราะ แต่ถ้าเป็นภาษาเกาหลีที่นี่เป็นโซนเหมือนของย่านสุขุมวิทหรือว่าทองหล่อของบ้านเราค่ะ เพราะว่าถนนแห่งนี้นะคะเต็มไปด้วยร้านค้าเก๋ๆ ร้านช้อปปิ้ง ย่านช้อปปิ้งเด็ดๆ มีทั้งแบรนด์ มีทั้งของที่เกาหลีที่เราสามารถหาไม่ได้ที่อื่น ตามโบไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ค่ะก็เดิ เล่นอยู่ ที่เดิมนะคะคือ แอปกูจุง แต่ว่าเรากำลังตามล่าหาที่หนึ่งมาให้คุณผู้ชมดูกันอยู่นะคะ ซึ่งที่เนี้ยเปรียบเสมือน Rodeo Drive ที่ อเมริกาที่แคลิฟอร์เนียนะคะ เหมือนแบบพวกเขาบอกว่าโซนเนี้ยเป็นโซนที่แบบว่ามีร้านเก๋ๆหรูๆเยอะแยะเลยนะคะ เปรียบเสมือน Beverly Hills กับ Rodeo Drive ของ ที่นู่นเลย อยากเห็นเหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหม เหมือนไหมคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะโบไม่ได้เป็นหุ่นหรืออะไร ตอนนี้โบอยู่ที่ถนนที่โบบอกว่าเราตามล่าหามาให้คุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คืออยู่ที่แอปกูจุง Rodeo Street นั่นเองนะคะ ถนนที่เปรียบเสมือน Rodeo Drive ในแคลิฟอร์เนียนั่นเองค่ะ แน่นอนแค่ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนอันดับหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นที่เกาหลีค่ะ ถนนนี้นะคะมีให้เลือกทุกอย่างเลยมีสำหรับทุกๆรสนิยมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหรูหราของเก๋ๆของ handmade หรือว่าแม้กระทั่งของมือสองด้วยนะคะ เรียกได้ว่าหาอยากได้อะไรก็สามารถมาหาที่นี่ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะทุกๆ เดือนตุลาคมค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีเป็น festival นะคะที่เรียกว่าแอปกูจุง Cultural Festival นั่นเองค่ะ คือเหมือนเทศกาลที่เขาจะมีทั้งเดินแบบทั้งงานกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการแข่งขัน contest ต่างๆ อีกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสนุกมากๆเลย แล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับแฟชั่นด้วย บอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมเข้ามาในนี้นะ หาได้ทุกอย่างหัวจดเท้าอยากได้อะไรมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะลองไป ลุยดูนะคะ คุณผู้ชมตามโบมาเลยค่ะ มาเกาหลีไม่สั่งอันนี้ได้อย่างไร เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับ Rodeo Street ของโบ มาก็ง่ายๆด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะมาย่านนี้นะคะ นั่งรถไฟฟ้ามาค่ะ แล้วออกทางออกที่แอปกูจุงนะคะ ชื่อเหมือนที่นี่เลย ออกมาทางออกที่ 2 นะคะ แล้วพอถึงถนนใหญ่เลี้ยวขวาแล้วตรงมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาจะอยู่ทางขวามือนี่เองนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นซอกเป็นมุมที่มีร้านค้าเยอะๆเลยนะคะ พลาดไม่ได้แน่นอน ยังไงก็แวะกันมาได้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวโบขอ เดินไปซื้อของช้อปปิ้งติดไม้ติดมือกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่กับ Talk of the Town เก๋ๆแบบนี้ใน Women's Talk นะคะ บ๊ายบาย
โอ้โห พี่โบ ไปช็อปขนาดนั้นนะ กลับมาเหงื่อตกพอดี ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ทุกอย่างมันน่าซื้อไปหมดเลยอะแถมอากาศก็เป็นใจอากาศดีๆเดินยังไงก็ไม่เหนื่อยแถมตึกอะไรก็สวยเดินเพลินได้ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยแหละ
เออ ถ้ามันอย่างนั้นก็ไว้ฟิตร่างกาย ฟิตเงินในกระเป๋าแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันอีกรอบดีไหม
โอเคดีเลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาทำงานเพื่อหาตังค์ไปช็อปคราวหน้ากันก่อนนะ
ถูกต้องเลยเพราะว่าช่วงหน้าของเราเนี่ยเป็นช่วง passion แล้วนะ
ใช่แล้วช่วงนี้น้องๆหนูๆก็เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมก็อาจจะมี
ลูกพี่โบด้วยนะ ต้องเตรียมเข้าโรงเรียน
อีกสัก 2-3 ปียัง
<laughs> อ๋อ
แหมเอาอีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวคนก็คิดว่าจริงเดี๋ยวเราก็ไม่มีงานทำไม่ได้ต้องหาตังค์ก่อน
ยังไม่มีลูกนะพี่โบมีคลอดทุกเช้าไม่ใช่ลูกอย่างอื่น
ยังไม่มี <laughs> อย่างอื่น
<laughs>
อ่ะกลับเข้ามาสู่เรื่องช่วง passion วันนี้
เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวจะพาลูกในอนาคตหรือว่าลูกๆของคุณผู้ชมคุณน้องๆหนูๆเนี่ยนะคะเผื่อจะไปงานเลี้ยงไปงานสังสรรค์ไปงานโรงเรียนอะไรอย่างนี้วันนี้โบก็จะพาไปทำ
อืม ค่ะ อืม
prop เก๋ๆที่จะมาแต่งแต้มให้ดูน่ารักสดใสขึ้นค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยติดตามช่วงหน้านะคะ ขอต้อนรับสู่ช่วง Passion ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วพี่ก็พร้อมแล้วเฟิร์นพร้อมไหม
พร้อมมาก
ไปถ้าอย่างนั้นพาคุณผู้ชมไปทำมงกุฎดอกไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเล ย
ช่วง Passion สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส ติ่มซำเจ็ดดราก้อน ช่วง Passion ของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมโบจะพาคุณผู้ชมไปทำของที่น่ารักฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเหมาะสำหรับสาวหวานๆคนไหนที่อยากจะได้เครื่องประดับมาไว้บนผมให้ดูเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยายค่ะวันนี้โบจะพาคุณผู้ชมไปทำมงกุฎดอกไม้นั่นเองค่ะเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าสวยฟรุ้งฟริ้ง และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับ florist และ market researcher ของร้านดอกไม้ Heartmade แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะครูกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยค่ะว่าร้าน Heartmade นี่คือเป็นร้านดอกไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมเราถึงจะมาทำมงกุฎดอกไม้ล่ะคะ
ก็เหมือนให้ตรงตามธีมนะคะว่าอยากได้อะไรที่ใส่บนหัวแล้วดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกเป็นมงกุฎดอกไม้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีขายเป็นช่อเป็นแบบกล่องดอกไม้ตามร้านดอกไม้ปกติอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็สามารถสั่งทำแล้วก็สามารถเตรียมทำมงกุฎดอกไม้ได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามเลยค่ะว่าคือคุณผู้ชมรายการ Women's Talk จะรู้ดีว่าโบเป็นคนที่มีหัวศิลปะอันล้ำเลิศมาก <laughs> ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเก่งใช่ไหมคะ ฉะนั้นถามก่อนเลยว่ายากไหมคะ
อืมไม่ยากค่ะแต่ว่ามันแล้วแต่ความชอบอะค่ะมันเหมือนเป็น art อย่างหนึ่งก็เป็นงานผสมผสานเรื่องสีแล้วก็เรื่องชนิดของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดรู้พื้นฐานก็อาจจะไม่ยากมาก
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนพื้นฐานด้วย
ใช่ค่ะใช่
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีรากไทรนะคะที่จะเอาไว้เป็นตัวมงกุฎนะคะแล้วก็มีดอกไม้ก็จะดอกไม้สดแล้วก็ดอกไม้แห้งนะคะส่วนอุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะแล้วก็ตะปูที่เอาไว้เสียบกับดอกไม้เข้ากับรากไทร
คืออย่างดอกไม้สดนี่ก็ใช้ได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อยู่ได้นานไหมคะ
ถ้าดอกไม้สดก็จะประมาณ2-3วันค่ะแล้วแต่ชนิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดดอกไม้แห้งก็อยู่ได้เป็นเดือนเลย
อืมอย่างนี้มันมีดอกไม้ประเภทไหนไหมคะที่เราอาจจะใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ดอกไม้ที่ใช้ไม่ได้หรือว่าแบบไม่ควรนำมาทำมงกุฎก็จะเป็นพวกที่กลีบบางๆอะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะไม่ค่อยบางมาก พวกที่ก้านอ่อนอะไรเงี้ยค่ะจะไม่สามารถเสียบเข้าไปได้ก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวก็เลยไม่นิยมใช้
มันจะแบบเหี่ยวเหี่ยวมันจะแบบคอหักๆหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะจะหัวตก ใช่ใช่
โอเคส่วนอันนี้นี่คือคุณครูทำเองด้วยป่ะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมือนรากไทรเขาก็จะมีมาเป็นแบบม้วนใหญ่ค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงมาม้วน
อ๋อแล้วก็วัดตามขนาดหัวเราได้เลย
เป็นอันเล็ก ใช่ค่ะประมาณ55เซนนะคะจะเป็นมาตรฐานที่ทุกคนน่าจะใส่ได้
อืมโอเคถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะค่ะก็ อันนี้นะคะเป็นรากไทรที่แล้วก็จะพันริบบิ้นก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราทำดอกไม้เสร็จแล้วแล้วค่อยติดริบบิ้นดอกไม้มันอาจจะชำรุดได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ลองเลือกริบบิ้นดูก็เราคิดก่อนว่าเราจะใช้ดอกไม้หรือว่าจะทำให้มันเป็นโทนสีไหนก็เลือกริบบิ้นให้มันเป็นโทนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอุ้ยสีนี้ก็สวยเนาะ
ค่ะก็ตัดออกมาประมาณเมตรกว่าๆค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะที่มันเป็นจุดที่จบกันของรากไทรแล้วก็พันตรงนั้นนะคะมันเป็นปมก่อนนะคะ แล้วก็พันไปประมาณ2นิ้วนะคะ
แล้วก็เป็น
ค่ะพอพันเสร็จก็ผูกเป็นโบค่ะทีนี้ก็ตัดริบบิ้นให้มันเท่าๆกันก็จะได้ตัวมงกุฎมาแล้วนะคะค่ะเริ่มจากตัดดอกไม้กันแล้วกันนะคะอันนี้ที่ต้องใช้อยู่แล้วจะเป็นยิปซีนะคะแล้วก็ดอกแว็กซ์ส่วนดอกไม้แห้งอันนี้ก็คือจะเป็นเรียกว่าสตาติสนะคะค่ะ
อันนี้ก็คือเราจะใช้ผสมดอกไม้แห้งและดอกไม้สดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีแบบเทคนิคเลือกไหมคะว่าต้องแบบดอกแบบนี้หรือ
ค่ะ เทคนิคการเลือกนะคะอย่างยิปซีก็เลือกอันที่มันดูดอกฟูๆหน่อยนะคะที่ขาวๆแล้วก็ตัดออกมายิปซีก็จะเป็นดอกตกแต่งนะคะที่แล้วก็เอาดอกที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ชื่อสตาติสนะคะ
อันนี้นะคะ อย่างดอกไม้แห้งนี่ครูคือทำให้มันแห้งเองหรือว่าไปซื้อมาอย่างนี้คะ
มันแห้งเองอะค่ะ
อ๋อคือตอนแรก
มันเป็นสดค่ะก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานมันก็แห้งก็เอาไว้ทำแบบแห้งต่อได้
มันแห้งสวยมากอ่ะ
สีมันดีมากนะคะอยู่ได้นานเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะจะใช้แหนบในการเสียบดอกไม้เข้ากับมงกุฎนะคะ เริ่มจากเด็ดออกมาจากก้านนะคะให้ก้านมันยาวนิดนึงจริงๆมันจะมีด้ายอยู่แล้วอะค่ะก็เสียบกับด้ายก็ได้
อืม
ถ้าอยากให้มันเป็นระเบียบก็เหมือน
หันไปทางเดียวกัน
หันไปทางเดียวกันให้ตลอดรอบวง เดี๋ยวเอาวันนี้เพิ่มนิดนึงนะคะอันนี้ชื่อเอสทิลเบ้นะคะ
ค่ะ
จะลองใส่ดอกสดก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าดอกไลเซนทัสนะคะสีขาวอันนี้ก็อาจจะใส่ตรงกลางก็ได้
โอ้ยสวย โอ้ยชอบเลย
ค่ะพอเราทำสองฝั่งแล้วก็อาจจะใช้อันนี้นะคะ S-tube นะคะ มันจะค่อนข้างเป็นทรงยาวๆ มาประกอบเป็นแบบสองฝั่งนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ตัดก้านให้มันสั้นนิดนึง แล้วก็เสียบสองฝั่งได้เลยค่ะ
เย้
อันนี้ก็จะเป็นทรงที่เหมือนมี center ดอกเด่นอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่แบบ
ก็คือใส่อย่างนี้ก็ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใส่ตรงกลางใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดมงกุฎเป็นแบบนี้แล้วเราทำแค่มุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นการใส่แบบเอียง
น่ารักอ่ะชอบ
ๆค่ะ แล้วก็นอกจากที่เราจะทำเต็มวงแบบพวกนี้นะคะ อย่างตัวอย่างก็อาจจะทำครึ่งวงก็ได้นะคะ แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เห็นรากไทรไว้ก็เก๋ไปอีกแบบนึงเหมือนกัน
หรือจะทำแบบเต็มก็ได้แล้วแต่เลยว่าอยากได้แบบไหน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่ชอบใช่ค่ะ ทีนี้ก็มาเพิ่มดอกสีขาวนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่ม detail ให้มันดูน่ารักขึ้น อันนี้ก็จะเป็นดอกแว็กซ์นะคะ พยายามตัดก้านให้ไม่ต้องยาวมากนะคะ จะได้เสียบง่ายๆ ทีนี้เรามีดอกหลักนะคะ แล้วก็ดอกเสริม ทีนี้ก็มาใส่ดอกตกแต่ง อันนี้เรียกว่า
ดอกยิบสี่
ซีค่ะ
<laughs> มีการทดสอบกันด้วยอ่ะชอบเหมือนได้เพิ่มความรู้เพิ่มเติมกับบ้าน
ค่ะ
เสร็จแล้วน่ารักมากเลยทีนี้แล้วก็เอาไปใส่เก๋ๆได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะอยากจะมีดอกมงกุฎดอกไม้สวยๆแบบนี้ตอนนี้ก็สามารถทำได้เองที่บ้านแล้วนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนกับคุณกิ๊กนะคะก็สามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
ค่ะ ก็ทาง LINE นะคะIDKGPCN นะคะ หรือว่าทาง Instagram นะคะ Heartmade by GigPCN ค่ะ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาได้สำหรับใครที่มีวันพิเศษไม่ว่าจะเป็นวันแต่งงานวันรับปริญญาหรือว่าอยากใส่สวยๆถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยแบบให้ดูฟุ้งฟิ้งนางไม้อะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณกิ๊กมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหพี่โบไม่น่าเชื่อเลยนะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ทำให้หลานๆน้องๆหนูๆเนี่ยดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
มันก็ต้องใช้เทคนิคบ้างอะไรบ้างแหละนะ
แต่เทคนิคที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือต้องเปิดดูรายการเราทุกๆสัปดาห์ค่ะ เพราะว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลย
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้พักไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วง Beauty Secret เราจะมาบอกความลับให้ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือช่วงความสวยความงา
ช่วง Beauty Secret ของเรานั่นเองนะคะ
ม ใช่เลย
วันนี้เดี๋ยวนะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีแนะนำเรื่องการดูแลผิวการแต่งหน้าการทำความสะอาดผิวนู่นนั่นนี่มาเยอะแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
เดี๋ยวขึ้นไประดับหนึ่งนี่ก็นั่งอยู่ชั้น3แล้วนะจะขึ้นไปไหนอีก
ไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้จะพาเหมือนแบบเป็น expert ขึ้นไปอีก step หนึ่งด้วยการ
ด้วยการ
ทำลิปสติกด้วยตัวเองค่ะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอเราสามารถทำลิปสติกเองได้ด้วยแล้วเหรอ
ได้ไม่ได้ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง Beauty Secret สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิสีลมคอมเพล็กซ์
สวัสดีค่ะพี่มาร์ทเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะน้องโบ เคยซื้อสีลิปสติกแปลกๆไหม
ก็เคยบ้างนะ
แล้วซื้อแท่งหนึ่งหมดไปเท่าไหร่
ก็ลิปสติกก็ส่วนใหญ่อยู่ประมาณ600ถึง 2,000 3,000 อะไรอย่างนี้
แล้วซื้อมาแล้วใช้กี่ครั้ง
อ่ะ ก็แท่งหนึ่งประมาณ 3-4 <laughs> ครั้งนะถ้าเกิดว่าสีแปลกๆนี่นานๆใช้ท
เอี อ
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าสีลิปสติกสีแปลกๆพวกนี้มันดึงเงินจากกระเป๋าเราทีหนึ่งนะ 1,000 2,000 แต่สาวๆหลายๆคนเนี่ยใช้แค่ครั้งสองครั้งซึ่งไม่คุ้มเลย
ค่ะ จริง
แต่วันนี้นะคะพี่มัดจะมาบอกเทคนิคดีๆให้กับสาวๆชาว Women Talk แล้วก็น้องโบด้วย
เทคนิคอะไรคะคือเทคนิคทาลิปสติกเหรอคะหรือ
No ในการทำสีลิปสติกสีแปลกๆเพื่อช่วยใช้เอง
ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำลิปสติกกันที่นี่ตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้ว
คือไม่ต้องมีแลบอะไรไม่ต้องมีนักวิทยาศาสตร์อะไรมาผสมอะไรเลยทำเอง
ไม่ ต้อง เรานี่แหละคือนักวิทยาศาสตร์
ว้า
อ่ะไม่รอช้าละเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าก็จะมี
ค่ะ อุปกรณ์มี
ช้อน
ช้อน
แล้วก็ตลับไว้ใส่สำหรับเวลาเราทำสีลิปสติกเสร็จก็ตลับคอนแทคเลนส์ธรรมดาที่สาวๆมีแล้วก็หาซื้อได้แล้วก็มีแอลกอฮอล์เพื่อความสะอาดนะคะแล้วก็มีปิโตรเลียมเจล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำลี
ค่ะซึ่งของพวกนี้หาได้ง่ายมากๆเลย
และ ถูกต้องและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคืออายแชโดว์ที่ไม่ได้ใช้แล้วโอเค
ก็คือสมมติเราอยากได้สีแปลกๆสีอะไรนี่คือมันมาจากสีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ๋อโอเค
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะดีค่ะพี่มาร์ท
ก็เริ่มแรกนะคะเราก็ใช้ปิโตรเลียมเจลของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ตักลงในช้อน ในการใช้พายเราจะให้น้องโบเลือกจะเอาสีไหน
เอาสีนี้ก็แล้วกันค่ะพี่มาสีออกทองทองหน่อย
สีทองทองนะ ขูดนี่นะคะสาวๆใช่แล้วทีนี้เราก็เตรียมพู่กันไว้สำหรับคนนะคะเริ่มเลยโดยการใช้ไฟแช็ก
เหมือนแบบผง cinnamon อะไรเงี้ย ฮะ
หลอมละลายมันนิดนึงไม่นานแป๊บเดียวให้น้องโบใช้พู่กันคนที่จะ
มันก็เหมือนทำกับข้าวจริงๆนะเนี่ย
หลอมละลาย ถูกต้องแค่นั้นแหละ คนให้มันละลาย เมื่อมันละลายเรียบร้อยแล้วเราต้องเทให้เซ็ตนะคะให้มันเซ็ตตัวก่อนไม่ใช่ว่าละลายปุ๊บทาปั๊บนะคะสาวๆมันยังร้อนอยู่นี่นะคะผลลัพธ์ที่เราได้เดี๋ยวเราเทใส่ตลับไว้ก่อนเรียบร้อยเราได้ไปหนึ่งสีนะคะปิดฝาเลยน้องโบ แล้วก็ทำความสะอาดช้อนกันนะคะเพื่อความ
ค่ะ
สะอาดสีต่อไปสีม่วงไหม
ได้ค่ะสีม่วงก็ได้อย่างเงี้ยมันมี
โอเค สี
glitter อย่างเงี้ยแล้วในลิปมันจะมี glitter ด้วยไหมคะ
มันก็จะมี glitter อยู่ด้วยให้น้องโบคนต่อนะคะ นี่นะคะเริ่มละลายแล้วเราก็เทใส่ตลับสักอีกสีนึงไหมกำลังสนุก
เมื่อกี้เล็งอยู่สีนี้น่ารักอ่ะสีชมพูอันเนี้ยดูแบบบาร์บี้อ่ะทำออกมาน่าจะสวยแน่ๆ
<laughs> สีชมพูใช่ไหม ได้ นี่เราก็ได้อีกสีหนึ่ง
ด้วยความที่เราเนี่ยทำอันนี้ขึ้นมาใหม่พี่มัดมันเป็นสีแปลกที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยใช้ ฉะนั้น blush on ที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเราจะ match กับสีไหนดีค่ะพี่มัดเริ่มจากสีอ่อนอันนี้ก่อนเลยที่เราทำสีแรกสีออกส้มๆหน่อยนะคะเราควรจะทากับแก้มสีอะไรคะพี่มัด
สีออกส้มๆหรือสีโทนอ่อนนะคะน้องโบสำหรับสีลิปสติกพวกนี้เนี่ยพี่มัดจะให้ทากับสีชมพูพิงค์คือสีนี้นะคะ มันจะช่วยขับลุคให้ปากไม่ซีดมากนะคะถ้าเกิดว่าเราทาปากซีดแล้วเรามาปัดแก้มซีดอีกมันก็เหมือนคนยังไม่ได้แต่งหน้า
อาจจะดูป่วยไปหน่อย
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
นะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้เรามาปัดแก้มกันเลยค่ะน้องโบน้องโบปัดสีนี้นะคะ เครเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้
เย่
complete look สำหรับลิปสีอ่อนแล้ว
อ่ะเราทาสีอ่อนกันไปแล้วนะคะทำไมมาถึงสีเข้มมั่งสีม่วงแบบนี้ บอกเลยไม่มี blush on สีม่วงแล้วก็ไม่ควรปัดด้วยถ้ามียกเว้นถ้าเป็นม่วงอ่อนๆแบบว่าแบบ
ใช
ชมพูม่วง่อะไรเงี้ยปัดได้ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงแบบนี้ล่ะคะพี่มัดแนะนำว่าจะปัดเป็นสีอะไรดี
นิดนึง พี่ก็จะให้ปัดเป็นสีส้มพีชค่ะน้องโบโทนนี้ค่ะเพราะปากเราเข้มแล้วถ้าแก้มเข้มด้วยอาจจะเล่นงิ้วได้
ค่ะ โอเค
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราปัดแก้มกันเลย
ปัดสีไหนดีฮะ
สีนี้ค่ะมี shimmer นิดนึงเราจะปัดสีพีชเพื่อในการเบรกสีม่วงนะคะเพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันสีเข้มมากเสร็จแล้ว
โอ้โหพี่มาคะวันนี้สนุกมากเลยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะโบว่าสาวๆหลายๆคนคงเข้าใจแหละถ้าเกิดว่าโบบอกว่าปกติเราอยากได้สีแปลกๆสีเก๋ๆแต่ว่าถ้าไปซื้อมาแท่งนึงเนี่ยแท่งนึงก็เป็นพันเนาะแล้วก็บางทีใช้เนี่ยใช้ครั้งสองครั้งบางทีอยากไปงานแฟนซีทาปากสีม่วงอย่างเงี้ยซื้อมาก็เสียดายตังค์ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้นะคะก็ช่วยประหยัดแล้วก็สนุกด้วยแล้วก็ได้สีสันเพิ่มมาอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะและสิ่งสำคัญนะคะที่มัดย้ำก็คือว่าเราสวยแล้วเราก็ต้องประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะสำหรับโอกาสหน้าเรามีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะน้องโบเรามาพบกันที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
โอ้โห พี่โบจะว่าไปก็ไม่น่าเชื่อนะ เฟิร์นอะชอบช่วง Beauty Secret ในวันนี้มาก ๆ เลย เพราะว่าเราได้ทำลิปสติกเองอะ
ใช่ค่ะยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมนำไปทำตามนะคะแล้วก็ feedback มาบอกเราด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้างค่ะ
และช่วงนี้นะคะก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วสำหรับน้องๆหนูๆก็ตั้งใจเรียนกันนะหันมาตั้งใจเรียนกันได้แล้วสำหรับผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีการจราจรคับคั่งบ้างรถติดบ้างก็ใจเย็นๆนะคะแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อสังคมที่น่าอยู่ของเราค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คืออย่าลืมดูรายการของเราทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่อง True4U แห่งนี้ด้วยนะคะ
หรือถ้าพลาดชมรายการของเราไปนะคะสามารถที่จะชมย้อนหลังได้นะคะที่ www.amazinggrouptvthailand.com ค่ะ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากสุธัญญาแบรนด์ค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะคะที่ Chameleon Film Studio and Cafe ค่ะ
และสำหรับวันนี้หมดเวลา2คนแล้วล่ะค่ะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ